แล้วนะครับ
เออ
เลย
โอเค
สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันแล้วที่ร้าน อะไรนะอันปังอ่าแล้วที่นี่ขายขนมปังนะครับหลากหลายเลยเดี๋ยวช่วยดูนะครับ อันนี้เป็นรสอะไรครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นรส
ส้ม
ส้มอันนี้
ส้ม
ว้า
เป็น
ว
อะไรอ่ะโกโก้เหรอ
โกโก้
โกโก้กับรสดั้งเดิม
อ่า อ่าแล้วส่วนอันนี้นะครับ
วานิลา
วานิลา
อ่า
ว้า
เรา
นี่ตกลง
ว
จะมาลอง
ฉันหรือแกเป็นพิธีกรอ่ะ
มาลองชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นไงบ้างมา
ซูมเรื่องง่ายใหญ่
นี่ครับ
รสแรกรสแรก
วิธีการกินนะฮะนี่เนี่ยเขา ก็เอาไม้ออกไม้เขาจิ้มไว้ปิ้งตอนปิ้ง
เอาไม้มาทำไม อ๋อแล้ว
อันนี้เราต้องใช้มือครับมือเลย ใช้มือนะ
กัดเข้าปากเลย
กัดเข้าปาก
ไม่ใช่มือกูว่าใช้มือคลาสสิกกว่า
อ่า
อือ
ดูเสียงฟังเสียงนะฟังเสียงครับกรอบมากครับเสียงกรอบมาก
กรอบ
ชิมครับชิม
อืม
อือ
ก็
แคปหน้า
กรอบนอกนุ่มในจริงๆนะ
รู้สึกมันแข็งไป
มันมีรสเอ่อมี หอมนิดๆของเนยนะ
อืมหวานนมนม
แล้วก็หวานนม ที่ผมว่าโอเคนะผมอยากให้คุณได้มาลองจริงๆครับทุกคน
รสอื่น
ส่วนรสอื่นนะฮะเราต้องใช้มือเหมือนกันนะ มาลองกันเลยนะครับอันนี้คือรสส้ม
ไม่ลองไม่สันอยากลอง
ก็บอกให้เป็นพิธีกรทำไมไม่เป็น
อยากลองมั้ง
เออ
นี่นะครับรสส้ม
อุ้ยแบบหยดแบบ
อืม
กลิ่นหอมมากครับอยากให้ทุกคนได้ดมจริงๆนะ หอมไม่จริงนะ อืม
มีรับกลิ่น
หวานนิดๆเปรี้ยวนิดๆกำลังดีจริงๆฮะอันนี้ เมนูนี้ผมก็ให้ผ่านอีกเมนูหนึ่งเลยนะ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นโกโก้อันนี้ผมว่าต้องลอง
โกโก้
ไปเตรียมสคริปต์มาไว้
ต้องลอง ต้องลองดู
ไม่มี
แต่ว่าที่บ้านนั่งดูรายการนี้บ่อย
ต้องลองนะครับอันนี้
เฮ้ยว่าเขาโกหก
อยู่บ้าน อยู่บ้านแม่ชอบทำกับข้าว
แม่มาทำอย่างนี้ให้ดูอะ
อืม
โอ้ยพอ อืม
อื้อหือ
ขนมปังไม่ถึงหายจะหน้ามัน
หอมมากครับอยากจะบอกว่าหอมมาก
หอมอะไร
โกโก้
อ๋อ
โกโก้นี่น่าจะเป็นแบบเขาใส่คัดสรรมาอย่างดีเลย
อ๋อส่งตรงมาจาก
อ่า อืม
เย
หอมจริงๆหอมจริง เมนูนี้ก็ห้ามพลาดนะครับต้องโดนแน่ๆเมนูนี้
หอมจริง อย่าเพิ่งสิ
ต่อไปมาเมนูสุดท้ายนะครับ คือวานิลาอ่า
นี่ไม่ได้กินครบเลย
อีช้า
พิธีกรคนต่อไป
อยากกิน วานิลานะครับ ฉีกยังไงวะเนี่ย อืมอืม
อือหื
อื
อ
ม
ดมอีก
ต้องดมก่อนนะแต่ก่อนกินต้องดมเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งมาที่นี่ห้ามพลาดดมก่อนนะฮะ เวลาดมเนี่ยเขาบอกว่าบางทีต้องแบบนี้
เป็นไงคะ
อืม อันนี้ก็ เป็นอีกเมนูที่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมว่านะ ผมอยากให้ทุกคนอ่ะได้มาลองเอง กรอบนอกนุ่มในจริงแล้ว แต่ละแต่ละน้ำราดเนี่ย เด็ดทุกรสจริงๆต้องมาลองให้ครบนะฮะที่นี่เขามีหลากหลายมาก มีหลากหลายมาก
อ๋อเมนู
นี่ครับ
เปิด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 
มีทั้งรสดั้งเดิมสตรอเบอรี่ส้มแล้วก็โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
มีหมูปิ้งด้วยอ่ะ
หมูปิ้งสามรส
อ่า ต้องมาลองครับต้องมาลองนี่ครับนี่คือราคาด้วยราคาก็โอเคนะครับไม่แพงมาก อันนี้นะครับอ่านี่มีพวกเครื่องดื่ม นะครับอ่านี่ก็ เป็นเครื่องดื่มนะครับ หลากหลายหลากหลาย มาได้ทุกวันเนี่ยไม่ซ้ำรสตลอดหนึ่งปีแน่นอนนะ ทีนี้ก็มีเออเจ้าของร้านนะครับคุณปัญจวัฒน์นะฮะ คุณปัญจวัฒน์ครับ
ที่เมื่อวานเป็นเจ้าของร้าน
ครับมีอะไรครับ
เจ้าของร้านอร่อยผมอยากถามว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง
ยาวนานมากจริงยาวนานมากจริงอ่ะ
ยาวนานจริงครับตอนนั้นนะครับตอนที่สงครามโลกเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาแล้วติดใจรสชาติของร้าน
เพราะว่าจะมาญี่ปุ่นเขามาเพราะอะไรเพราะเขาจะมาแย่งอันนี้
โกโบริมาชิมที่นี่เลย
โกโบริที่ขาดใจเนี่ยส่วนจะได้เขาพูดกับอันสุมารินที่เขาไม่ได้ใส่ไปในหนังคืออยากจะมากินร้านนี้อีกสักครั้งหนึ่ง เป็นร้านที่อันสุมารินกับโกโบริมาเดทกันครั้งแรกอ่ะใช่ไหมคุณเบนนะ
ใช่ครับตั้งแต่รุ่นคุณ คุณปู่ผมเปิดร้านครั้งแรกนี่ถือว่ามาถึงรุ่นปัจจุบันแล้ว
อืม
เยี่ยมจริง
ผมไม่ถามว่ามีเทคนิคอะไรในการทำให้ขนมปังกรอบนอกนุ่มใน
เราต้องใส่ความรักลงไปในอาหาร
เย้ อีกครั้งอีกครั้ง
เราต้องใส่ความรักลงไปในการทำอาหารครับ
ความรักหรือ
นั่นไม่ไหว
ไม่เอาไม่ถือ
ความรักใช่ไหม ต้องใส่ความรักนะ อยากให้เจ้าของร้านช่วยฝากอะไรนี้ครับแนะนำสถานบอกสถานที่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อครับของทางร้าน
เบอร์โทร
เอาที่อยู่ก่อนอยู่ตรงข้ามอะไร
อยู่ตรงข้ามสวนหมากนะครับอยู่ข้างหลังมอเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ
นะครับครับครับ
ครับ ก็ นะฮะก็คืออย่าลืมนะครับว่านี่ครับ อร่อยมากอยากให้ทุกคนได้มาลองครับ เจอกันที่ร้าน อันปันนะครับสวัสดีครับ